ก็มี
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อไป
บ่
ติดตามกันไปพี่น้องครับ อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับพี่น้องครับ โชคหมาขาวของเฮาพี่น้องครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
เดี๋ยวปักใต้ อันหัว ไอ้บ้านเราก็ช่วยไม่ได้เหลือกัน เดี๋ยวช่วยกันมือ ไม่ได้ยัง ได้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 
ถั่ว พริกเผ็ดเผ็ดเผ็ดจะไปเล่นว่างว่างว่างนะห้ามจับเลย ไปล้างมือไปล้างมือ เร็วมันเผ็ดเดี๋ยวสิแสบตา
บายบายหามันสกปรกอย่าบายบายคนนั่น มือสกปรกปัด ปัดมาปัดก่อน เอาน้ำลงมา น้ำน้ำเร็ว อึ่งบอก อึ่งบ่อยากเนี่ย คนบ่หลายแต่เก่าคนว่าสั่นเด้
เศรษฐกิจบ่ดีแม่
บ่มัน เพราะเขาก็เศร้าสงกรานต์ก็บ่ได้ไปหาหยัง ปิ้งปลาก็กินเบิดเนาะบ่เอาไว้ให้ลูกจักหน่อย กิน อย่าให้หมาอยากกินนั่น มันกินบ่แห้งอ่ะ เดี๋ยว ปลาสอยบ่ เออปลาสอยปลา แบบในกัน
เรียบร้อยครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วนะครับตำบักถั่วเฮา เมนู signature ของดาววัดมักแท้ๆแหละครับผมตำบักถั่วพี่น้องครับนี่อุ้ยบักนาวใหม่ๆบีบใส่หอมๆไป กินข้าวซอยน้ำกันพี่น้องครับไป เอาพร้อมแล้วพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันเนี่ยอุ้ยหลายอันหลายแนวพี่น้องครับนี่เบิ่งแน่ หลายอันหลายแนว
ตำถั่วทอดดักแด้
มีหยังแน่ละแม่เอาบอก FC เฮาแน่มีหยังแน่มื้อนี้
ตำถั่ว ทอดดักแด้ปิ้งลิ้นหมู อร่อยอร่อย
เอา กินข้าวนำกันพี่น้อง
อบไส้กรอก
กินข้าวนำกันพี่น้องครับกับอีแม่เฮานะครับผมแล้วก็น้องหงหยกด้วยกินข้าวนำกันพี่น้องครับมามามาพี่น้องครับ
ทีวี
ป้า
น้ำบักขามบ่คือดำๆ
ไปเยี่ยม
อืม
ไปเยี่ยม
อืม อืมไปสีลมไปสีลม
ไปเยี่ยม
อืมอืมอืม อืมอืม มึงก็เว้นมามึงไปอาบน้ำนะ
ไหม
แค่ตัวปีนลิ้นหมู จะกินมันก็ซื้อปีมากินเรื่อยจะเคี้ยวในยังดี เอาไปบายหำไม่ได้ขี้เกียจ แม่บ่เห็นได้ไหมเขาก็เห็นอยู่เสา จังว่าเอามา ขัวไหม ใช้รสดี อืม เอาอ้ำเขา ยินมาบ่
อร่อย
อืม น้ำอยู่กะติก อือฮึ อืม พี่มาเอาอยู่พี่อยู่กะติกพี่ลูก อยู่ขวดมีบ่ไว้ ขวดน้ำ
แก้วนี่ก็มี
คือบ่มีน้ำจะตำบักถั่วมั้ง
คือใส่หลายอยู่นะปลาแดกก็ได้
ยังว่า
ใส่หลายมันสิเข้ม
น้ำปลาแดกบ่เค็ม
คือใส่อยู่3ช้อนเนาะ ออกมาออกมา
หรือเอาเราออกมา เราขวดน้ำ เอามาเปิดนอกพี่ น้อยปูว่ากินน้ำมา
มาได้ยินบ่
อย่าเปิดโดน
ใส่ไม่กินน้ำแหน่เร็ว
ลงมาเปิดขวดเลย
เอาไม่ปูกินน้ำแหน่เร็ว ใส่มันเบิ่งกันนะ
อุ้มมา
อืม
เออ
เก่งมาก
อืม มาตั้งไว้นี่
น้ำเย็นบ่
จ้า จะจอกมาหั่น คือบ่เอาขวดเต็ม
แต่ละแก้วไปเอาแก้วมา
ไปจอกมาจอกอย่าซื้อเข้าไป
ทำไงคุณ
อย่าซื้อเข้าไปบางยาหันไป ฮะ
ใส่ตู้เย็นอยู่ใส่หาพ่อบ่
ไปเอาก็ไปเฮ็ดอหย่างเอามาไปลูกไป ไป
ไปหยิบมา ไม่ปูบับ กิน
อยากก็กิน ลืมจานหมูโม่ฟันแล้วมันขึ้นกับบอกว่ากันเอาไปกิน เพราะงั้นยังกินยังหอนมันจังอยู่
จักบาท 50 บาท
อืม รถก็หาเจ็บแล้วเนาะ หากินยาก
20 บาทมันนี่น้อยๆ หนึ่งเด้ บ่มีหรอกว่ากล่องละ20 เจ้าอีกกล่องละ50 50แต่ที่มองก็เจ้าเลี้ยงมอนเลี้ยงไม้พุ่นเนาะ
อืม
อืม
ใส่บ่กิน
จ้า
แนวกินบ่กินไปกินแต่ไข่